ถึงไส้ถึงคุณกับฟรังนรีกุลค่ะ วันนี้ทุกคนเราจะมาทำ quiz challenge ทดสอบความรู้ของเพื่อนๆของเราดีกว่าว่า มีความรู้ไหมว่า LB81 คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเราจะโทรหาเพื่อนคนแรกนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นสาย healthy คิดว่ามีโอกาสรู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย โอเค
ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหล แกฉันมีคำถามมาถาม
ว่า
แกรู้จัก LB81 ป่ะ
รู้จักสิเธอจะมาดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ ก็จุลินทรีย์ดี LB แปดสิบเอ็ดใช่ปะ
ว้าว เห็นป่ะทุกคนบอกแล้วเพื่อนรู้ แค่นี้แหละ
จ้า
คนต่อไปนะคะทุกคนเป็นสายกินสายบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสุดๆอ่ะคนเนี้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลแกทำอะไรอยู่ครับ
เพิ่งตื่นค่ะ
เพิ่งตื่นแกฉันมีคำถาม
อืม
แกรู้จัก LB81 ป่ะ
ตื่นมาก็ต้องเจออะไรเนี่ยคืออะไร
แอล บีแปดสิบเอ็ด
แปด ย่อมาจากอะไรลาดกระบังเลิก
มันคือจุลินทรีย์ดี LB แปดสิบเอ็ด
ดียังไง
เออ ก็คือปกติแล้วเนี่ยแกแบบชอบกินถูกป่ะ
มาก
เออ แล้วแกก็ท้องผูกด้วยถูกป่ะ
มาก
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยแกควรรู้เลย แกควรต้องเติมจุลินทรีย์ ดี LB แปดสิบเอ็ด เข้าไป เพราะว่าจุลินทรีย์ ดี LB แปดสิบเอ็ด เนี่ยมีผลงานวิจัยรองรับว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยลดอาการท้องผูก แล้วก็ช่วยเรื่องระบบการขับถ่ายได้ด้วย
เวอร์
เออ จริง และยังช่วยปรับสมดุลและเสริมภูมิคุ้มกันจากลำไส้ด้วย ร่างกายแกก็จะไม่สะสมของเสีย ซึ่งมันก็จะทำให้ผิวพรรณแกดี อารมณ์แกดี ระบบภูมิคุ้มกันก็ดี สุขภาพแข็งแรง เข้าใจไหมจ๊ะ
แล้วกินได้ที่ไหนเนี่ย
ในโยเกิร์ตแท้จากประเทศบัลแกเรียเท่านั้น สามารถไปซื้อไปติดตู้เย็นได้
โอเคฮะเดี๋ยวไปลองซื้อ
บ๊ายบาย ทุกคนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าจุลินทรีย์ดี LB แปดสิบเอ็ด ที่อยู่ในโยเกิร์ตแท้จากประเทศบัลแกเรียเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยชั้นดีให้กับสุขภาพของเราแบบถึงไส้ถึงคุณกันเลยทีเดียว ขอตัวไปอร่อยพร้อมสุขภาพดีกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย